วิธีการอัปเกรดเวอร์ชันของ Antivirus ผ่าน ESMC ตามที่โปรแกรม Antivirus มีการแจ้งเตือน Your product is outdated การแจ้งเตือนนี้จะแสดงที่เครื่องที่ใช้งาน Windows ต่ำกว่า Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง และเครื่องที่ติดตั้ง Antivirus เวอร์ชันเก่าค่ะ ภาพนี้เป็นตารางของเวอร์ชัน Antivirus ที่แนะนำสำหรับแต่ละ Windows ค่ะ สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista และ Windows เซเว่น No Service Pack เวอร์ชันของโปรแกรม Antivirus ที่แนะนำก็คือ หกจุดห้าจุดสองหนึ่งสามสองจุดหก ค่ะ ส่วนเครื่องไหนที่มีการติดตั้งเป็นเวอร์ชัน หกจุดหก หรือสูงกว่า แนะนำให้downgrade ลงมาค่ะ ส่วน Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง จนถึง Windows สิบ สามารถอัปเกรด Antivirus เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ค่ะ หมายเหตุ หลังจากที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม แล้ว โปรแกรม Antivirus จะแจ้งเตือนให้ทำการรีสตาร์ททันที หากลูกค้าที่ยังไม่สะดวกที่จะรีสตาร์ท แนะนำให้ตั้งเวลาในการอัปเกรดที่ Task หรือทำการอัปเกรดในภายหลังค่ะ ในขั้นตอนสำหรับการอัปเกรด เริ่มแรกจะแนะนำให้สร้าง Dynamic Group เพื่อแยกแต่ละ Windows ก่อน โดยไปที่เมนู More แล้วคลิกที่ Dynamic Group Template คลิกที่ปุ่ม New Template ตั้งชื่อ Template เป็น Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista และ Windows เซเว่น No Service Pack แล้วคลิกที่แท็บ Expression ที่ Operation เลือกเป็น All แล้วคลิกที่ Add Rule แตกหัวข้อ โอ เอส Edition เลือก โอ เอส Name ที่เงื่อนไขให้เลือกเป็น Contain กรอกค่าเป็น Windows เอ็กซ์ พี จากนั้นให้ Add Rule เพิ่มขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเลือกเป็น โอ เอส Name เหมือนเดิมค่ะ ที่เงื่อนไขให้เลือกเป็น Contain แล้วกรอกค่าเป็น Windows Vista แล้วคลิก Add Rule อีกครั้ง แตกหัวข้อ โอ เอส Edition เลือก โอ เอส Version ที่เงื่อนไขให้เลือกเป็น Has Prefix กรอกค่าเป็น หกจุดหนึ่งจุดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ ค่านี้เป็นเวอร์ชันของ Windows เซเว่น No Service Pack ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish ต่อมาเราจะสร้างเทมเพลตของ Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง ค่ะ ที่แท็บ Expression คลิกที่ Add Rule แตกหัวข้อ โอ เอส Edition เลือก โอ เอส Version ที่เงื่อนไขเลือกเป็น Has Prefix แล้วกรอกค่าเป็น หกจุดหนึ่งจุดเจ็ดหกศูนย์หนึ่ง ค่านี้เป็นเวอร์ชันของ Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง ค่ะ เรียบร้อยแล้วคลิกที่ปุ่ม Finish คลิกสร้างเทมเพลตขึ้นมาอีกครั้งสำหรับ Windows แปด ถึง Windows สิบ ค่ะ แล้วคลิกที่แท็บ Expression ที่ Operation เลือกเป็น All แล้วคลิกที่ Add Rule แตะหัวข้อ โอ เอส Edition แล้วเลือก โอ เอส Name ที่เงื่อนไขให้เลือกเป็น Contain กรอกค่าเป็น Windows แปด จากนั้นให้ Add Rule เพิ่มขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเลือกเป็น โอ เอส Name เหมือนเดิมค่ะ ที่เงื่อนไขให้เลือกเป็น Contain แล้วกรอกค่าเป็น Windows สิบ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish ต่อมาเราจะมาสร้างเทมเพลตสำหรับแยกเวอร์ชันของโปรแกรม Antivirus กันค่ะ เทมเพลตแรกสำหรับ Antivirus เวอร์ชันห้า และเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า ค่ะ มาที่แท็บ Expression คลิกที่ Add Rule แตะหัวข้อ Install Software แล้วเลือก Application Name ที่เงื่อนไขเลือกเป็น Has Prefix กรอกค่าเป็นชื่อโปรแกรม Antivirus ที่ใช้ในองค์กร ในตัวอย่างใช้เป็น ESET Endpoint Security ค่ะ แล้วคลิก Add Rule อีกครั้ง แตะหัวข้อ Install Software แล้วเลือก Application Version ที่เงื่อนไขเลือกเป็น Is one of string mask กรอกค่าเป็นเลข ห้า จุด ดอกจัน แล้วคลิกที่ปุ่ม Add ใต้ช่องกรอกค่า แล้วกรอกเป็น หกจุดศูนย์ จุด ดอกจัน กรอกค่าไปเรื่อยๆ จนถึง หกจุดห้า จุด ดอกจันค่ะ แล้วให้ Add Rule ขึ้นมาอีกครั้ง แตะหัวข้อ Install Software แล้วเลือก Application Version ที่เงื่อนไขเลือกเป็น Not Equal กรอกค่าเป็น หกจุดห้าจุดสองหนึ่งสามสองจุดหก เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish ถ้าหากเครื่อง Client ในองค์กรติดตั้งทั้ง ESET Endpoint Security และ ESET Endpoint Antivirus ให้ Duplicate Template เดิม แล้วเปลี่ยนชื่อโปรแกรม Antivirus เป็น ESET Endpoint Antivirus ค่ะ ต่อมาเราจะสร้างเทมเพลตสำหรับ Antivirus ที่เวอร์ชันน้อยกว่า เจ็ดจุดสาม ที่แท็บ Expression คลิกที่ Add Rule แตะหัวข้อ Install Software แล้วเลือก Application Name ที่เงื่อนไขเลือกเป็น Has Prefix กรอกค่าเป็นชื่อโปรแกรม Antivirus ที่องค์กรใช้งานค่ะ และคลิก Add Rule อีกครั้ง แตะหัวข้อ Install Software แล้วเลือก Application Version ที่เงื่อนไขเลือกเป็น Doesn't have prefix แล้วกรอกค่าเป็น เจ็ดจุดสาม จุดค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish ต่อมาให้สร้างเทมเพลตขึ้นมาอีกครั้ง โดยครั้งนี้เราจะสร้างสำหรับ Windows ที่ไม่มีโปรแกรม Antivirus ค่ะ ที่แท็บ Expression คลิกที่ Add Rule แตะหัวข้อคอมพิวเตอร์ เลือก Manage Product Mask ที่เงื่อนไขเลือกเป็น is not one of เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish จากนั้นคลิกที่เมนูคอมพิวเตอร์ค่ะ เราจะมาสร้างกรุ๊ปให้ตรงกับเทมเพลตของ Windows ที่เราสร้างไป โดยคลิกที่ฟันเฟืองที่ Group All เลือก New Dynamic Group ตั้งชื่อกรุ๊ปให้ตรงกับเทมเพลตของ Windows ที่เราสร้างไปค่ะ และคลิกที่แท็บ Template คลิกที่ Choose Existing แล้วเลือกเทมเพลตให้ตรงกับชื่อกรุ๊ป เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish ต่อมาให้เราสร้าง Dynamic Group สำหรับ Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง และเลือกเทมเพลตให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้สร้างกรุ๊ปขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และเลือกเทมเพลตสำหรับ Windows แปด ถึง Windows สิบ ค่ะ หลังจากที่เราสร้างกรุ๊ปของแต่ละ Windows แล้ว ให้เราสร้างกรุ๊ปของเวอร์ชัน Antivirus ให้อยู่ภายใต้กรุ๊ปของ Windows ด้วยค่ะ โดย subgroup ที่อยู่ภายใต้กรุ๊ป Windows เอ็กซ์ พี Vista และ Windows เซเว่น No Service Pack จะมีอยู่ สาม กรุ๊ปก็คือ กรุ๊ปของเวอร์ชันห้า เวอร์ชันหกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า กรุ๊ปของเวอร์ชันที่น้อยกว่า เจ็ดจุดสาม และกรุ๊ปของ Windows ที่ไม่มี Antivirus ค่ะ ส่วนกรุ๊ปของ Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง และ Windows แปด ถึง Windows สิบ เราจะสร้าง subgroup เหมือนกันก็คือกรุ๊ปของเวอร์ชันที่น้อยกว่า เจ็ดจุดสาม ค่ะ วิธีการสร้าง subgroup ให้คลิกที่ฟันเฟืองที่กรุ๊ปของ Windows แล้วเลือก New Dynamic Group ตั้งชื่อกรุ๊ปเป็นเวอร์ชันของ Antivirus และเลือกเทมเพลตให้ตรงกันค่ะ สำหรับกรุ๊ปที่ไม่มี Antivirus ให้เลือก Run Task เป็นการติดตั้งโปรแกรม Antivirus เวอร์ชัน หกจุดห้าจุดสองหนึ่งสามสองจุดหก ค่ะ ทำซ้ำจนครบทุกกรุ๊ปของ Windows แล้วจากนั้นให้คลิกที่เมนู Task คลิกที่ปุ่ม New แล้วเลือก Client Task สร้าง Task สำหรับติดตั้ง Antivirus เวอร์ชัน หกจุดห้าจุดสองหนึ่งสามสองจุดหก ค่ะ ที่หัวข้อ Task เลือกเป็น Software Install แล้วคลิกที่แท็บ Setting คลิกเลือก License แล้วคลิกที่ Choose Package เลือกโปรแกรม Antivirus ที่จะติดตั้งเป็นเวอร์ชัน หกจุดห้าจุดสองหนึ่งสามสองจุดหก ค่ะ แล้วติ๊กถูกที่ I accept เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้ Create Trigger คลิกที่แท็บ Target แล้วคลิกที่ Add Group เลือก Group Endpoint เวอร์ชันห้า และ หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดห้า ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish สร้าง Task ขึ้นมาอีกครั้งสำหรับติดตั้ง Antivirus เวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม แล้วมา Create Trigger เลือกกรุ๊ปของ Antivirus ที่เวอร์ชันน้อยกว่า เจ็ดจุดสาม ที่อยู่ภายในกรุ๊ปของ Windows แปด ถึง Windows สิบ ค่ะ ที่แท็บ Trigger สามารถเลือกช่วงเวลาให้ Task นี้ทำงานได้ ซึ่งปกติ Task จะทำงานทันทีหลังจากกดปุ่ม Finish ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish คลิกสร้าง Client Task ขึ้นมาอีกครั้ง Task นี้จะใช้สั่งถอนโปรแกรม Antivirus สำหรับ Windows ที่ต้องการ downgrade Antivirus ค่ะ ที่แท็บ Setting คลิกเลือก Package Name เป็นชื่อ Antivirus ที่องค์กรใช้งาน ที่ Package Version ให้คลิกที่ Uninstall all version of Package เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish และมาสร้าง Trigger โดยเลือก Target เป็นกลุ่มของ Antivirus ที่เวอร์ชันน้อยกว่า เจ็ดจุดสาม ภายใต้กลุ่ม Windows เอ็กซ์ พี Vista และ Windows เซเว่น No Service Pack ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish สำหรับกลุ่มของ Antivirus ที่เวอร์ชันน้อยกว่า เจ็ดจุดสาม ภายใต้หัวข้อ Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง รบกวนตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเครื่อง Client ที่อยู่ในกลุ่มได้รับการอัปเดต Windows ล่าสุดแล้ว หรือหากยังไม่ได้อัปเดต Windows ล่าสุด สามารถดาวน์โหลด patch เค บี สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง เก้า และ เค บี สี่ สี่ เก้า ศูนย์ หก สอง แปด ตามลิงก์ที่แนบไว้ให้ใน Description ไปติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้ง patch เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่กรุ๊ปภายใต้หัวข้อ Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง แล้วเลือก Run Task เลือก Task สำหรับติดตั้ง Antivirus เวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่ม Finish หากคุณลูกค้าติดปัญหาหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หกแปดสาม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ กด หนึ่ง ติดต่อฝ่าย Support ได้เลยค่ะ และฝากกด Subscribe ช่อง Active IT Channel ด้วยนะคะ